สวัสดีค่ะ นิพิฐพนธ์ สังหารชิงทองไม่ธรรมดา พระเอกหนังหนุ่มหล่อดีกรีเวทีประกวดดัง นิพิฐพนธ์ สมบูรณ์สุขยิ่งประวัติไม่ธรรมดา หลังก่อคดีสะเทือนขวัญ ชิงทองสังหารว่าที่ร้อยโทเคยเล่นหนังประกวดนายแบบเวทีดัง กรณีคดีสะเทือนขวัญนิพิฐพนธ์ โจรวัย 26 ปี ชิงทองคำ 80 บาท พร้อมลงมือสังหารว่าที่ร้อยโทสุเทพ ซึ่งมารับจ็อบอาชีพเสริมขับแกร็บคาร์ โอปอนิพิฐพนธ์ โดนขุดประวัติพบไม่ธรรมดาเคยเล่นหนังถึง 4 ปีก่อน แถมมีพ่อแม่เป็นนายทุนดันเต็มที่ พ่วงดีกรีหนุ่มหล่อเวทีประกวดดังเมื่อปี 2018 ประวัติโอปอนิพิฐพนธ์ นิพิฐพนธ์ สมบูรณ์สุขยิ่ง โดยทางเพจอีซ้อขยี้ข่าว 3 เผยว่าผมชื่อโอปอ สุภาพเรียบร้อยพูดน้อย ช่วยเหลือพ่อแม่ ชอบเล่นเกมวางแผน ชอบดูหนังประเภทสืบสวนฆาตกรรม จนบางครั้งมีพฤติกรรมรุนแรง ที่ลูกทำอาจจะคิดหาเงินมาช่วยครอบครัว ไม่เคยปล่อยให้ลูกเดือดร้อน ให้เงินลูกเดือนละ 15,000 ถึง 20,000 บาท เพื่อช่วยดูแลแม่ที่ไม่สบายลูกบังเกิดเกล้า เคยเล่นหนังสั้นอาถรรพ์ยันต์มหาเสน่ห์อยู่ในช่อง YouTube สำหรับภาพยนตร์สั้นเรื่องอาถรรพ์ยันต์มหาเสน่ห์แนวสยองขวัญ เผยแพร่ผ่าน YouTube ตอนปี 2562 โดยระบุว่าเป็นพระเอกหน้าใหม่จากเส้นทางนายแบบสู่เส้นทางนักแสดงรับบทเป็นวิทย์ หนุ่มมหาวิทยาลัยที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเพราะสูญเสียแฟนสาวที่ตนรัก และนอกจากนี้เข้าประกวดมิสเตอร์ทัวริซึมไทยแลนด์ปี 2018 ตัวแทนจากจังหวัดลพบุรี นอกจากนี้ยังมีข้อมูล จากนิชชี่ นิชภูมิ ผู้กำกับภาพยนตร์ที่เชียงใหม่ และเจ้าของบริษัทวายุฟิล์มจำกัด เผยว่า ผมรู้จักน้อง น้องเคยเล่นหนังกับผมเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ตัวเมนด้วย พ่อแม่เขานี่แหละที่พาน้องมาให้เล่นหนังเรื่องนั้น แล้วก็พยายามดันน้อง ซัพพอร์ตน้องทุกอย่างเลย พ่อแม่รักน้องนะ แต่รักผิดวิธีใช้เงินในการเลี้ยงน้องอย่างชัดเจน น้องเป็นคนเงียบๆ ไม่สุงสิงกับใคร ไม่คุยกับใคร ตอนมาแคสก็เห็นแล้วว่าท่าทางสุขภาพจิตไม่ดีเอาง่ายๆ ผมไม่เคยเห็นน้องยิ้มเลย น้องแปลกๆ ตั้งแต่ตอนนั้น บุคลิกน้องดูน่ากลัว น่ากลัว ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แววตาดูเก็บกด ไม่ดื่มไม่สูบ ติดเกมจริงๆ เข้ากับใครไม่ได้ แล้วก็เรียบร้อยมากๆ โลกส่วนตัวสูง แล้วทางบ้านน้องเคยรวยจริงๆนะ คือบ้านมีปัญหาทางการเงินเข้าใจได้เลย แต่ทางออกมีเยอะ ไปทำบาร์โฮสไปทำงานอื่นก็ได้ งานสุจริตได้เงินดี ได้เงินง่าย ไม่น่าไปปล้นฆ่าใครเลยน้องเอ้ย งานนี้เห็นใจพ่อแม่น้องนะ จริงๆแล้วพ่อแม่น้องไม่เกี่ยวข้อง ไม่เกี่ยวเลย เข้าใจว่าพ่อแม่น้องเลี้ยงน้องมาผิดวิธี ผิดจริงๆ คิดมากๆ แต่น้องอ่ะคิดตื้นๆ ทำไมทำงี้ บุคลิกฆาตกรในหนังต่างๆ คือบุคลิกแบบน้องเลยน่ากลัว แล้วที่ทำเอาเราตกใจมือสั่นหมดแรงตอนรู้ข่าวคือ หนังที่น้องเคยเล่นเมื่อ 5 ปีก่อนกับเรา เป็นหนังฆาตกรรม ขอบคุณทีนิวค่ะ